เธอจ๊ะ เวลาทำงานจ้า
ศูนย์ควบคุม โหมดเครื่องบิน
แก้ขัดกันอีกแล้วครับสำหรับ Line บนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ใครที่เผลอไปอัปเดตใน
App Store
App Store
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ตั้งแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมานะครับผม11 12 13 มิถุนาที่ผ่านมาของผมเนี่ย 13 เมื่อวานนี้เองนะครับ อัปเดตแล้วหรือบางคนไปโดนอัปเดตอัตโนมัติ เดี๋ยวขออนุญาตเข้า Line แต่ขออนุญาตปิดหน้าจอก่อนนะ
Google เพิ่ม iFime
หา Line ก่อน
การตั้ง i Line รายการใหม่ 47 รายการ
ขออนุญาตเข้า Line โดยขออนุญาตทำหน้าจอให้มืดก่อนนะ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เพราะมันเป็นความเป็นส่วนตัวนิดนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
แล้วเข้า Line ครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้า Line กันไปปั๊บ
Line แชทปุ่ม
แล้วปัดขวามาเดี๋ยวลองแตะดู
แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชทหอมจนน่าตกใจ เปิดภาพทับไทยแลนด์ลำโพงเป่าประกาศสัตทับไทย
Top Thailand
แลนด์ 9 30
Top Thailand Top Thailand ตอน 9:30 ปัดขวามา
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบทับไทยแลนด์ลำโพงเป่าประกาศสาธารณะ
อ้าวทำไมข้อความมันอีกบรรทัดหนึ่งล่ะ ปัดขวามา
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนด
อุ้ย ปัดขึ้นหรือลง
A
ปัดขวามา
3 ไม่ให้เลือกปุ่ม
3แสดงว่ามี3รายการ โอ้โห บางคนบอกว่า เมื่อก่อนมันอ่านยาวยาวเป็นประโยคเดียว Top Thailand ตึ๊ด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 แล้วปัดขวาต่ออีก
อีนภานภา
อู้อันนี้คือชื่อน้าของผมนะครับ คือ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ โดยตอนนี้มี2วิธีที่เราจะใช้งาน ให้มันรู้สึกว่ามันไม่ต้องมานั่งปัดเยอะอย่างนี้ทำยังไงกันล่ะ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ นั่นคือปัญหาทางแก้ไขที่แบบให้เหมือนเดิมเลย ยังไม่มี แต่วันนี้มาแก้ขัดกันก่อนวิธีการที่1ครับ ใน Messenger เราเคยบอกไปแล้วครับ ใช้วิธีการลูบแต่ก็มีเพื่อนๆแนะนำวิธีการไปเป็นตั้งข้อความใหม่แทนก็มีหลากหลายวิธีดังนั้น ใครมีวิธีดีๆเด็ดๆนำมาฝากกันได้นะครับ โอเคครับ อย่างที่1กันเลยก็คือผมแนะนำให้ลูบตั้งแต่บนลงล่างเดี๋ยวลองลูบดูนะแตะตรงกลางหน้าจอบน
หอมจนน่าตกใจ เปิดทับไทยแลนด์ลำโพงเป่าประกาศสาธารณะแจกส่วนลดสุอีนภาไลน์มีการเข้าสู่ระบบไลน์เวอร์ชันเราไลน์เทเดมานี่เป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้สิน
เนี่ยแล้วก็ลูบลงมา Top Thailand ลูบลงมาอีก เนี่ยลูบลงมาอีก เราก็จะสามารถที่จะอ่านเป็นแบบส่วนๆส่วนๆส่วนๆแบบนี้ได้นะครับผมอ่านเป็นส่วนๆได้เลย ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะอ่านได้ง่ายขึ้นแต่บางคนบอกว่าไม่ถนัดการลูบมีแบบอื่นไหมคือเราต้องลูบจากบนลงมาล่างลงมาล่างลงมาล่างขยับทีละนิดทีละนิดหรือขยับขึ้นบนก็คือย้อนกลับข้อความใหม่ขึ้นถ้าลงมาก็ข้อความเก่าลงคือมันดูยุ่งอ่ะเพื่อนๆดังนั้นผมเลยลองไปหาอีกวิธีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมไปโฟกัสอยู่ที่ข้อความแรก
หอมจนน่าตกใจทับไทยแลนด์ลำโพงเป่า
Top Thailand อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอยากอ่านเหมือนเดิมอ่ะคือปัดไปเป็นกลุ่มหนึ่งปัดไปเป็นเพื่อนคนหนึ่งปัดไปเป็นกลุ่มหนึ่งปัดไปเป็นเพื่อนคนหนึ่งผมจะเอาโรเตอร์หรือตัวหมุนที่ชื่อว่าบังคับในแนวตั้งออกมาใช้งานครับเราผมหมุนโรเตอร์นะผมเอาออกมาแล้ว
บังคับในแนวตั้ง
เนี่ยครับ หมุนจนเจอ
เริ่มต้น ตัวบรรจุ เริ่มต้น บังคับในแนวตั้ง
บังคับในแนวตั้งครับ หลังจากนั้นจะไปในส่วนของเมนูถัดไปหรือรายการถัดไปให้ 1 นิ้วปัดลงครับผม
E นภานภา
1นิ้วปัดลง
Line มีการเข้าสู่ระบบ Line เวอร์ชันเบราว์เซอร์ที่ Chrome IP address 203.156.
1 นิ้วปัดลง
Line Today Money เป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้สินเชื่อผ่อนไม่ไหวทำไงดี เครื่องหมายทับรัฐเล็งเล็งคลอดมาตรการอื่นๆเพิ่มอีก 8 30 ปุ่ม ไอเทมใหม่หนึ่งรายการไม่มีการทำงาน
คือบอกเหมือนเดิมเลย ถ้าต้องการที่จะย้อนกลับไปเมนูก่อนหน้าหรือรายการก่อนหน้าก็ 1 นิ้วปัดขึ้น
Line มีการเข้าสู่ระบบ Line เวอร์ชันเบราว์เซอร์
ต้องการเข้าตัวไหนก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งเหมือนเดิมกันเลยนะครับ แต่คุณจะต้องไปเอาในส่วนของเมนูบังคับในแนวตั้งก็คือใช้ตัวหมุนหรือโรเตอร์มาใช้งานแทนนะครับ อีกครั้งนะครับ ปกติถ้าเราปัดขวาอย่างเงี้ยตรงหัวข้อนี้นะครับ
E Line มีการเข้าสู่ระบบ Line
ไลน์มีการเข้าสู่ระบบเนี่ยผมปัดมาเจอ
Line มีการเข้าสู่ระบบ Line เวอร์ชันเบราว์เซอร์ Line 9 22 ไม่มีการทำงาน
ปัดซ้ายเนี่ย ไลน์ส่งมาตอน 9:22 ปัดขวามาก็คือ
Line มีการเข้าสู่ระบบ Line เวอร์ชันเบราว์
เนี่ยปัดขวาอีก ปุ่มปัดขวาอีก
ไม่มีการทำงานโล 3ไม่ให้เลือก ปุ่ม
3 มี 3 รายการแต่ถ้าเราใช้ปัดขึ้นปัดลงเนี่ยครับ
ไม่มีการทำงาน อ่านแล้ว
ตอนนี้ถ้าคุณปัดซ้ายปัดขวาเมื่อไหร่ปุ๊บคุณต้องหมุนโรเตอร์มาที่
บังคับในแนวตั้ง
บังคับในแนวตั้งอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยปัดขึ้น
แถบเลื่อนแนวตั้ง
ปัด
18 หน้า E นภานภาคุณสมรูป
เดี๋ยวครับแตะตรงกลางหน้าจอเอาหมุนใหม่
9 E นภานภา Line มีการเข้าสู่ระบบตัวอักษร
เดี๋ยวผม
การดำเนินการบังคับในแนวตั้ง
แล้วปัดขึ้นปัดลง
Line Today Money เป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้สินเชื่อผ่อนไม่ไหวทำไงดี
นี่ ปัดลงไปที่เมนูถัดไปปัดขึ้นไปที่เมนูก่อนหน้า
Line มีการเข้าสู่ระบบ
ก็คือรายการก่อนหน้านะครับผมจะใช้โรเตอร์ในการช่วยปรับจูนการใช้งานนิดนึงผมโฮมมาก่อนนะครับแล้วเปิดหน้าจอคืนมา
Line ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
จะไปตั้งยังไงให้บังคับในแนวตั้งมาเป็นโรเตอร์ในตัวหมุนของเราได้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องปรับใช้งานกันนิดนึงคือถ้าคุณไปเผลอปัดซ้ายปัดขวาเมื่อไหร่ปุ๊บคุณก็ต้องหมุนโรเตอร์กลับมาที่บังคับในแนวตั้งอีกครั้งหนึ่งครับไปที่การตั้งค่าครับผม
โฟลเดอร์การเงิน การตั้งค่า
แต่จะเอาตอนนี้บางคนบอกว่าของผมไม่เห็นมีเลยบังคับในแนวตั้งเหมือนหมอคอมก็คุณยังไม่ได้ออกมาจากในโรเตอร์หรือตัวหมุนนะครับโฮมออกมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วเข้าไปที่การตั้งค่ากันครับ
แต่2 ครั้งเพื่อเปิด การตั้งค่า ค้นหาหมดข้ามสิทธิช้า
แล้วก็ไปหาเมนูการช่วยการเข้าถึงครับผม
Wi-Fi Bluetooth เปิดปุ่ม
ผมขอ1 นิ้วปัดขวาปัดเร็วหน่อยนะครับ
เซล Hotspot การแจ้งเตือน เสียง และโฟกัส เวลาหน้าจอ ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ หน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึงปุ่ม
นี่แหละครับการช่วยการเข้าถึงหรือ accessibility 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยครับ
คุณสมบัติการช่วยการเข้าถึงช่วยให้คุณกำหนดการทำงานของ
แล้วก็ปัด 1นิ้วปัดขวามาหาคำว่า voice over
การมองเห็น voice over เปิด ปุ่ม
เมื่อปัดเจอคำว่า voice over แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยครับ
VoiceOver เปิด แต่ 2ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
พอเข้ามาใน VoiceOver แล้ว 1นิ้วปัดขวาไปหาคำว่าตัวหมุนนะครับตัวหมุนเฉยๆนะครับตัวหมุนปุ่มปัดขวาไปผมไปเร็วหน่อยเนาะ
ความเร็วการอ่านออกเสียงพูด อักษรเร็ว การจำไว้การแสดงรายละเสียง ปุ่มคำสั่ง ปุ่ม กิจกรรม ตัวหมุน ปุ่ม
ตัวหมุนเฉยๆนะครับตัวหมุนปุ่มเจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปุ๊บ
เลือกอยู่ ตัวอักษร
แล้วก็จะ
ไม่มีการทำงาน
มีเมนูเยอะแยะมากมายเลยปัดไปหาคำว่าบังคับในแนวตั้งครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะครับ1 นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆ
แถวที่ 12 ถึง 20 เลือกอยู่ เรียงรายการสถานที่สังเกต เรียงสถานที่ บทความ เรียงบทความใหม่ ลิงก์ที่ไป เรียงลิงก์ที่ไป ลิงก์ที่ไม่ได้ เรียงลิงก์ที่ไม่ได้ ปุ่ม เรียงปุ่มใหม่ เลือกอยู่ ช่องป้อนข้อ เรียงช่อง เลือกอยู่ ช่องค้นหา เรียงช่อง รูปภาพ เรียงรูปภาพ ข้อความนิ่ง เรียงข้อซูม เรียงซูม รายการประเภทเดียว เรียงราย เลือกอยู่ บังคับในแนวตั้ง บังคับในแนวตั้ง
โอเคของผมขอเอาตัวบังคับในแนวตั้งออกไปก่อนนะครับคุณปัดขวามาจะเจอเมนูนี้
บังคับในแนวตั้ง
บังคับในแนวตั้งไม่มีการทำงานเนี่ยให้1นิ้วแตะ2ครั้งให้เขาเลือก
ไม่มีการทำงาน เลือกอยู่ บังคับในแนวตั้ง
ให้เขาบอกว่าเลือกอยู่บังคับในแนวตั้งคราวนี้ครับโฮมออกมาครับ
การ
แล้วคราวนี้ผมเข้าไลน์ใหม่นะครับเดี๋ยวต้องปิดให้หน้าจอมืดก่อน
ม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
แล้วเข้าไปที่ไลน์
โฟลเดอร์ชาพิน โฟลเดอร์ Facebook Line รายการใหม่4
ไลน์แล้วก็คราวนี้
Line แชท ปุ่ม
ปัดไปจนเจอแชทแรกก่อน
แต่ 2ครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียง แก้ไข Open แชทมาค้นหา สแกน QR หอมจนหน้า บาเนอร์ CS บาเนอร์ CS ทำชาวเน็ตแห่ทักเพียบ ข่าวเด็ด ปุ่ม TGSB Investor TGSB 1 ไม่ทับไทยแลนด์ 9 30
โอเคเมื่อกี้ขออภัยอาจมีชื่อกลุ่มบางกลุ่มหรือบางบุคคลก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคราวนี้อย่างเช่นถ้าเราปัดมาจนเจอกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เราอยากจะอ่านในรูปแบบเดิมก็หมุนโรเตอร์มาที่บังคับในแนวตั้งครับหมุนครับจะโทนเข็มหรือตามเข็มก็ได้
บังคับในแนวตั้ง
นะพอเจอบังคับในแนวตั้งแล้วให้1นิ้วปัดลงเขาก็จะไปที่รายการถัดไปทันที
ทับไทยแลนด์อีนภานับไลน์มีการเข้าสู่ระบบไลน์เวอร์ชันบราว์เซอร์ที่
นะ 1นิ้วปัดลง
Line Today Money เป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้สินเชื่อผ่อนไม่ไหวทำไลน์มีการเข้าสู่ระบบไลน์เวอร์ชันบราว์เซอร์ที่
1 นิ้วปัดขึ้น ก็ย้อนกลับไปที่รายการก่อนหน้า1
Home IP address 200 Line Today Money เป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้
นิ้วปัดลง ก็ไปที่รายการถัดไปทันทีนี่ก็เป็นอะไรที่ผมพอที่จะลองหาวิธีแก้ขัดเบื้องต้นที่จะทำให้เพื่อนๆ กลับมาใช้งานที่ไม่ใช่ปัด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 เจอ1อัน ไปกลุ่มที่2ปัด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 พอทั้งหมดทั้ง4ครั้งนะครับเพราะบางคนยังไม่อยากที่จะเข้าไปอยากจะแค่ดูแค่หน้าห้องเฉยๆวิธีการก็ประมาณนี้นะครับนำมาฝากกันกับความรู้จากบริการหมอคอม 1414 Plus ใครที่มีวิธี หรือทิปเทคนิคดีๆที่จะทำให้มันกลับเป็นเหมือนเดิม 100% บอกกันด้วยนะผมก็อยากรู้ลาไปก่อนแล้วครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับผม